นี่เพื่อนๆดูสิมันสวยอ่ะ เห็นปะคะ ดูมันมีลาย มันมีลายนี่ตูดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ และข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แบบขอบเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ อะไร เนี่ยค่ะ มันเข้าเซ็ตกันเลย นี่ไว้สวย ความสวยบังเกิดนี่ค่ะ เจ๊เอ๋ <laughs> เจ๊เอ๋หนึ่งอยู่นี่ ได้ไม่เลิก นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆใบเนี้ยดูดิ ถูกมากใบเนี้ยค่ะ น่าจะ สามเก้าค่ะใบเนี้ย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้สัก ไม้สักก็จะแพงกว่ากัน ห้าบาท อันนี้สี่สิบบาทนี่ค่ะ เป็นไม้สักนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับน้องหนึ่ง ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะพามาชมของอีกเหมือนเดิมนะคะ ที่ไปช้อปปิ้งมากับน้องมะเหมี่ยวนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ให้น้องหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้หนึ่งด้วยนะ กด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  <laughs> ก็คือวันวันนี้หนึ่งก็ไปเที่ยวตลาดที่ ฝั่งพระประแดงมาใช่ไหมคะ กับน้องมะเหมี่ยวค่ะ ก็คือเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเป็นฝั่งบางพีด้วยค่ะ อยู่บางปลาค่ะ อยู่บางพีแล้วก็อยู่บางปลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องนั่งรถไปหลายๆต่อเลยค่ะ หนึ่งนั่งไปประมาณสองต่อนะคะ เพื่อนๆตื่นกันตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ แล้วก็ข้ามเรือไปอีกทีนึง แล้วก็ไปต่อวิน เอาเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เดินจากหอพักค่ะ เดินจากหอพักไป แล้วก็ขึ้นรถสองแถว ตอนแรกว่าจะนั่งรถตู้ รถตู้ยังไม่มาสักที ก็เลยนั่งรถสองแถวละกัน ก็นั่งแบบหวานเย็นไปเลยค่ะ ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถึงจะถึงสำโรง พอถึงสำโรงใช่ไหมคะ ก็ต่อด้วยแท็กซี่เข้าไปตรงท่าน้ำบางวัดบางน้ำผึ้งนอกหรืออะไรเนี่ยหนูจำไม่ได้หรือ อะไรสักอย่างเลยค่ะ จำไม่ได้แต่อยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ว่าต้องข้ามเรือไปค่ะ ก็นั่งข้ามเรือไปอีกทีหนึ่ง อ่า พอข้ามเรือไปเสร็จก็ ต่อวิน <laughs> ต่อวินไปอีกทีนึง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็แล้วก็จะถึง อ่ะ แล้วก็จะถึงตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ คือมีความมานะ มีความอดทนในการนั่งรถหลายๆต่อไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> เออ หนึ่งหนึ่งกับน้องก็จะพักอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่า เออ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ก็จะอาศัยไปด้วยกัน <laughs> แล้วก็จะมาชมกันนะคะ ก็แล้วหนึ่งอ่ะซื้ออะไรมาจากที่ตลาดบางน้ำผึ้งเลยค่ะ หลังจากที่หนึ่งเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก็สลบสลายเลยค่ะ เพราะไมเกรนขึ้น <laughs> ไไมเกรนขึ้นหัว หนึ่งอ่ะเป็นโรคไมเกรนค่ะเพื่อนๆเพราะเจออะไรที่ร้อนๆมากๆเงี้ยแต่ว่าแดดไม่มีนะคะแต่หนึ่งอ่ะ เป็นไมเกรนได้ยังไงหนึ่งก็ไม่เข้าใจหรือว่าอากาศมันอบอ้าวมันก็เลยเป็น ยังไงก็มาชมดีกว่าว่าหนึ่งซื้ออะไรมาบ้าง เพื่อนๆอาจจะแบบว่ามันซ้ำๆๆๆเหมือนเดิมๆใช่ หนึ่งเป็นคนชอบซื้อของซ้ำๆเดิมๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสองถุงเลยนี่นี่นี่สองอันเต็มโต๊ะเลยเต็มโต๊ะกินข้าวเลยค่ะเพื่อน หนึ่งให้ดูนะคะนี่ หิ้วมาแบบมันไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยอย่างหนักอ่ะเนี่ย หนักมากแบบหนักแบบสุดๆเลยอ่ะ คือ หนึ่งมีความมานะอันขอกินน้ำก่อน ถุงอะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าโลหนึ่งหิ้วมาได้ยังไงมันเป็นน่าจะเป็นดินเผาแบบ หนึ่งรถหนึ่งรถดำ มีมานะหิ้วมาคิดดูเอา อ่ะมาชมถุงแรกก่อนนะคะว่าหนึ่งซื้ออะไรมา หนึ่งขอเคลียร์พื้นที่ก่อนรู้สึกว่า พื้นที่จะใช้พื้นที่เยอะ <laughs> นี่ ถ้าห่ออย่างนี้ก็ไม่แปลกใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร <laughs> ห่อห่อแบบนี้เพื่อนๆเดาออกใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร นี่ เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ เป็นถ้วยนี่ค่ะถ้วยถูกมากเลยเนี่ย สิบบาทมั้งคะถ้าหนึ่งจำไม่ผิดเนี่ยถ้วยใบเนี่ยสิบบาท ราคาถูกมาก ถูกใจหนึ่งเลยหนึ่งก็เลยต้องซื้อไม่มีรถนะแต่มีมนะหิ้วข้ามน้ำ ข้ามน้ำข้ามเรือข้ามฟากมาค่ะเพื่อนเดี๋ยวหนึ่งทิ้งอันนี้นะ นี่หนึ่งชอบเป็นถ้วยน้ำจิ้มน้ำเมียบอกกันหนึ่งว่าพี่หนึ่งไอ้ถ้วยสวยๆใส่น้ำจิ้มแล้วมันกินแล้วมันจะอร่อยอร่อยขึ้นใช่ไหม <laughs> น้องน้องเซลหนึ่ง นี่ กำลังพอดีเลยค่ะไปดูไปอีกไปดูอีกไปดูใบอื่นอีก นี่เขาก็ห่อให้มาอย่างดีอยู่นะคะ นี่ เพื่อนๆดูสิมันสวยอ่ะเห็นปะคะ ดูมันมีลายมันมีลายนี่ตูดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะและข้างในก็จะเป็นแบบนี้แบบ ขอบเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะน่าจะประมาณ อ่าหนึ่งจำไม่ได้จริงๆค่ะหนึ่งหยิบหยิบหยิบอย่างเดียวเลยเป็นคนซื้อของไม่ชอบถามราคา นี่ค่ะน่าประมาณยี่สิบเก้าหรือสามเก้าเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะเพื่อนดูดิ เห็นปะคะว่ามันน่ารักใครใครเห็นก็ต้องอยากได้แบบหนึ่งใช่ปะดูดิ ไปดูอีกไปดูอีก <laughs> เยอะเยอะหนึ่งอะเยอะไม่ได้อะไรเยอะนะ ทิ้งไว้ก่อนเถอะ นี่ ตอนแรกหนึ่งก็กลัวว่ามันจะแตกเนาะ เพราะว่ามันไกลเนาะ กว่าจะถึงที่พักหนึ่ง ว้าว นี่ลายเหมือนกันเลย ว่ามันมีลายลาย นี่ไง มันจะเข้าเซตกันเลยนะคะเพื่อนๆดู มันเป็นชามญี่ปุ่นชามเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เห็นไหมคะ ขนาดกำลังพอเหมาะเลย หนึ่งก็ไม่รู้นะหนึ่งจะมาใส่อะไร เนี่ยค่ะ มันเข้าเซตกันเลย นี่ ดูอย่างนี้ อย่างนี้ น่ารัก คือน้องน่ารักค่ะ นี่เป็นใบนี้ใบนี้ แกะแกะแกะ หนักนะเนี่ยใบเนี้ย นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นแบบนี้ นี่ ทรงจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครแบบชอบชอบสะสมถ้วยจานเหมือนหนึ่งนะคะ จะมีความฟินแบบหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟินเวอร์ <laughs> คือแบบหนึ่งชอบมากเลย ถ้าหนึ่งอยู่ใกล้นะหนึ่งเหมาแล้วร้านนั้นน่ะ จริงๆ เพราะว่าราคาเขาไม่แพงตกใบละยี่สิบเก้าสามเก้าเนี่ยค่ะ ก็ ใบนี้ต่อเลย นี่ใบนี้จะเป็นดำๆมนๆกลมๆเหมือนกันนะคะ <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยค่ะชอบ ไม่รู้ว่าจะมาใส่อะไรแต่ต้องมีไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาอีกถุงนึง นี่ไง ถุงนี้ถุงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยความสวยบังเกิดนี่ค่ะ เจ๊เอ๋ <laughs> เจ๊เอ๋หนึ่งอยู่นี่ นี่ค่ะ สวยไหมสวยไหม มันเป็นแบบรอยหยักเนาะนี่เห็นปะ รอยยอยรอยหลัก <laughs> รอยหลัก พูดไม่ชัด มันเป็นเขาจะเป็นรอยหยักตามขอบเนี่ยค่ะ คือความสวยเขาจะอยู่ตรงนี้ <laughs> สวยสวยสวยถูกใจหนึ่งค่ะเพื่อน แล้วของที่หนึ่งมีอยู่แล้วก็เยอะอยู่แล้วนะคะ หนึ่งก็ยัง สรรหามาเพิ่มอีก ต่อไปเป็นใบนี้นะคะ จับแน่นๆเดี๋ยวร่วง นี่ค่ะ ว้าว สวยไหมคะ นี่จะเป็นเหมือนลายก้นหอยค่ะ นี่ค่ะ คล้ายๆลายก้นหอย ทรงจะเป็นบางๆแบบนี้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นก้นหอยเหมือนกัน เป็นเป็นสีดำ ข้างหน้าก็จะเป็นขาว แล้วก็ขอบก็จะเป็นออกน้ำตาลนี่ค่ะ จ๊ะเอ๋ คือสวยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ชอบ ชอบจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบ ชอบเล่นๆนะเนี่ย ชอบแบบจริงจังเลย แล้วก็ อีกหนึ่งใบ เหมือนใบเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นเซตคู่กันแต่ว่าก็จะใหญ่กว่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่ากันนิดนึง นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเหมือนกันเลย ขอบก็จะเป็นขอบน้ำตาลเหมือนกันนะคะ นี่แล้วหนึ่งเอามาคู่กัน เนี่ยค่ะ จะเป็นใบ เล็กใบใหญ่เหมือนกันนี่ค่ะ เอามาใส่อะไรก็ไม่รู้ยังคิดเมนูไม่ออก แต่ต้องมี <laughs> ต้องมีติดครัวค่ะ วางก่อนวางก่อน คือราคาไม่แพงจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นก็ต้องแบบ ราคาน่าจับจ้องมาก แล้วก็อีกใบหนึ่ง ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมนี่ หนึ่งก็ยังตื่นเต้นไม่เลิก นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆใบเนี้ยดูดิ ถูกมากใบเนี้ยค่ะ น่าจะ สามเก้าค่ะใบเนี้ย แบบถูกเวอร์เลยค่ะ นี่ข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นทรงเหลี่ยมเลยค่ะ เหลี่ยมรอบนอกแล้วก็เหลี่ยมรอบในอีกทีนึง นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้ คือข้างในจะเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆ คือแบบดูดิเพื่อนๆคะ ใส่ข้าวผัดเนาะ ใส่ข้าวผัดหรือใส่ผัดไทยอะไรอย่างเงี้ย คือเลยค่ะ เจ๊ เจ๊ สวยสวย แล้วก็ เหมือนเดิม ผู้หญิงไปที่ไหนก็จะต้อง ซื้อ แทนแทนกระเป๋า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปดูกระเป๋านะคะ มาดู ช้อนน้อยๆค่ะ หนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อีกแล้วว่าเอามาตักอะไร แต่เอามาไว้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้สัก ไม้สักก็จะแพงกว่ากัน ห้าบาท อันนี้สี่สิบบาทนี่ค่ะ เป็นไม้สักนะคะนี่ค่ะ ขนาดกำลังเหมาะมืออาจจะเอามาทำยำกิน อันนี้จะเป็นไม้ธรรมดา อันนี้อันละสามสิบบาทนี่ค่ะ สวยมาก ผู้หญิงอย่างเราเนาะก็ต้องมีของน่ารักน่ารักเอาไว้ทำกับอาหารกินเนาะ ไม่ผิดไม่ผิดอันนี้ซื้อมาไม่ไม่ไร้สาระเลย มีสาระอยู่ <laughs> เก็บกันเก็บกันค่ะ อันนี้ก็จะแบบนิดนึงติดไม้ติดมือมานิดนึงไปไปไปไหนก็ต้องมี <laughs> ไปไหนก็ต้องมีกลับมาติดไม้ติดมือ นี่ค่ะอ่าดูดูใบเล็กก่อน นี่ น่ารักไหมคะเพื่อนๆดู <laughs> ใบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแต่เขาเห็นว่าหนึ่งกำเหมียว ซื้อเขาคนละสองใบใช่ไหมคะเขาก็เลยลดเหลืออยู่ใบละหนึ่งร้อยนี่ค่ะ เขาก็จะรูดแบบนี้ค่ะ ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย ดูก็จะเป็นทรงแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนึ่งทำให้เป็นทรงก่อน นี่ค่ะ นี่ความน่ารักแล้วก็สะพายแบบนี้ อยู่แบบนี้นะคะ <laughs> น่ารักไหมคะน้องน่ารัก <laughs> น้องน่ารักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เป็นใบนี้นี่ ใบนี้จะสองร้อยเก้าสิบ นี่ค่ะ ทรง ทรงยาวๆ ตูด วงรีวงรี คือน่ารักนะคะเพื่อนๆเนี่ยไม่แพงด้วย ดูดิค่ะ หนึ่งมีกระเป๋าสานเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะกระเป๋าประมาณแบบเนี้ยเป็นสิบยี่สิบใบเลย ซื้อมาอีกแล้ว กลัวกลัวที่บ้านไม่มีเพื่อน <laughs> คือเขารูดได้นะคะนี่เห็นไหม รูดได้นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะข้างในจะเป็นผ้าแบบนี้กันของหลุดของร่วงของหายได้อีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็รูดปั๊บอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเก็บเข้าไปนะคะ นี่ น่ารักดีค่ะเราสะพายเราก็จะสะพายแบบรูดสายได้ สะพายแบบนี้ อยู่อย่างนี้ค่ะ น่ารักค่ะ ก็คือ หมดแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่หนึ่งซื้อมานะคะเห็นไหมมีแต่ของมีประโยชน์ไม่มีของที่ไร้สาระเลยมีแต่ของแบบ <laughs> เข้าทางตัวเองอะ มีแต่ของที่แบบเออนี่ซื้อเข้าห้องซื้อเข้าห้อง น่ารัก แล้วยังไงวันนี้หนึ่งก็ขอจบคลิป ที่ไปเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งมาว่าได้อะไรมามั่งนะคะไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้วยจานช้อนกระเป๋าของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องหนึ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะวันนี้หนึ่งก็ขอตัวไปก่อนนะคะแต่ว่าจะอาบน้ำนอนพักผ่อนแล้วนะคะ <laughs> ให้ไมเกรนมันลงให้ไมเกรนมันลงที่จริงมันลงแล้วแต่ก็อยากให้มันลงไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะแบบปวดหัวไปทำงานไม่ได้นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ